เกิดเหตุไม่คาดฝันกลางงานประมูลรถ What City เพิ่งจบไปค่ะสำหรับงานประมูลรถ What City นะคะ ซึ่งในงานวันนี้ค่ะมีมูลค่าการประมูลรวมกว่า สองพันสองร้อย ล้าน วันนี้แดมคิดคิดว่าเราจะได้รถประมูลไปทั้งหมดกี่คันคะ
หนึ่งถ้วนครับผม
แล้ววันนี้เราเตรียมเงินมาเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่หลัก
แบบเป็นแบบหลักแบบพันล้านเลยเหรอคะ
ใช้คำว่าพันล้านพันล้านจะดูเยอะใช้ว่าสี่หลักดีกว่า
แล้วถ้าเกิดวันนี้ค่ะแดมคิดได้รถประมูลไปจริงๆตามที่เราตั้งใจไว้เนี่ย เราอยากจะอุ้มแก๊งไหนเป็นแก๊งแรกหลังจากได้รถประมูลคะ
ทำงั้นเลยครับ
ใช่ค่ะ
แกงแกงที่บิดบิดปานราคาครับ
ใครแบบปั่นราคาเยอะก็เดี๋ยวขอลอง test test รถหน่อยนะครับ
ฝากคำพูดอะไรถึงเพื่อนๆที่มาร่วมประมูลในวันนี้หน่อยค่ะสำหรับแก๊งอื่น
อย่าทำให้โมโหครับไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่
วันนี้เอเทน่าจะเอารถประมูลทั้งหมดกี่คันคะ
มันก็ต้องหวังสองแต่ว่ามันมันและต้องดูอีกทีนึงอะว่ามันแลกมาด้วยอะไรในอนาคตเช่นความเหนื่อยหนี้สินอะไรอย่างเงี้ยมันต้องดูต้องชั่งใจดูอะครับ
ทางด้านของเอเทน่าเตรียมเงินมาเท่าไหร่คะเนี่ย
ก็ผมผมคิดว่ามันมีเท่ากันเกือบทุกแก๊งนะประมาณประมาณเกือบเกือบพันหรือพันนิดๆอะไรเงี้ยอาเทน่าก็เช่นกัน
แล้วถ้าวันนี้เอเทน่าได้รถประมูลอย่างที่เราต้องการไปจริงๆ อยากจะอุ้มแก๊งไหนเป็นแก๊งแรกคะ
นึกไม่ออกเลยอะยังจะเอาไปวิ่งเห็ดอะไม่ได้คิดว่าจะไปอุ้มคนเลยอะ
มีหนึ่งเดียว โดยเงื่อนไขคือ แก๊งที่ถูกทำรถจะสามารถทำการประมูลได้ในการประมูลครั้งนี้
หมายความว่าเอเทน่าจะประมูลรถราคาพันกว่าล้านเพื่อเอาไป
นะครับผม ใช้เงินสดนะครับในการประมูล
ใช่ครับ
เก็บเห็ดเหรอคะ
ครั้งนี้เท่านั้น
ใช่ใช่ใช่
รถประมูลที่เราได้ไป ถ้าจบจากการประมูลครั้งนี้อยากจะเอาไปอุ้มแก๊งไหนเป็นแก๊งแรกคะ
ไม่มีแล้วครับไม่ไม่ไม่มีเป้าหมายที่เอาไปใช้อุ้มใครเป็นแก๊งแรกครับไม่ได้คิดไว้ถ้าเร็วๆนี้มันมีชิงเก้าอี้อะครับแต่ว่ายังไม่ได้ให้คำตอบสภาก็เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีครับว่าจะให้คำตอบสภาว่าไง
รถคันแรกค่ะนิสสัน สามเจ็ดศูนย์ ซี Nismo ซี สามสิบสี่ ค่ะ รอบต้นไม่จัดมากนะคะ แต่สามารถทำความเร็วปลายได้ดี คุมง่ายแล้วก็เบรกดึบๆค่ะ ปิดประมูลไปในราคา สี่ร้อยหกสิบ ล้านโดยนากาซากิ คันที่สอง Toyota Avalon เอ็กซ์ แอล อี ค่ะ เป็นรถสี่ประตูนะคะ ถึงแม้ว่ารอบต้นเนี่ยจะไม่จัดมาก แต่ว่าสามารถเกาะถนนแล้วก็คุมรถง่ายค่ะ ปิดประมูลไปในราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านโดยเอเทนา คันที่สามค่ะ Honda เอส สองพัน นะคะ กับฉายาเล็กพริกขี้หนูค่ะ รอบต้นจัดจ้านคล่องตัวสามารถคุม control ได้ตามใจค่ะ ปิดประมูลไปในราคา สี่ร้อยหกสิบ ล้านโดยกาเซียส คันที่สี่ค่ะ Mitsubishi Evo X นะคะ เป็นรถสี่ประตูอีกคันหนึ่งของงานนี้ค่ะ รอบต้นสูงรอบปลายไหลนะคะ คุมง่ายเกาะถนนค่ะ ปิดประมูลไปในราคา สามร้อย ล้านโดยแดมคิด และคันสุดท้ายของงานในวันนี้ค่ะ Mazda อาร์ เอ็กซ์ แปด นะคะ อัตราเร่งดีไม่แรงจนสะบัดคุมง่ายค่ะ ปิดประมูลไปในราคา สามร้อย ล้านโดยแดมคิดค่ะ ซึ่งนอกจากการประมูลรถในวันนี้นะคะ ก็ยังมีการประมูลของในตัวนายกด้วยค่ะ ซึ่งจะไม่ใช่แค่แก๊งผู้เข้าร่วมประมูลรถอย่างเดียวเท่านั้นที่จะมีสิทธิ์ประมูลนะคะ ทางเก้าอี้แล้วก็ทรายเดนที่มาเข้าร่วมชมงานประมูลในวันนี้เนี่ยก็สามารถร่วมประมูลได้ด้วยค่ะ และในขณะที่การประมูลกำลังดำเนินไปจนใกล้จะจบนะคะ ก็มาเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นกลางโดมเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภาพเหตุการณ์จริงกันเลยค่ะ
พอดีว่าไปเสนอกู้เงินนะครับเหมือนจำนวนน่าจะน้อยไปมั้งครับน่าจะไม่ถูกใจเขาพูดมาว่าอะไรนะคะจะให้กู้สี่สิบล้านเหรอคะเก็บไว้ดีกว่าค่ะแบบเสียงตึงๆอ่ะหน่อยอะครับ
เขาบอกว่าเก็บไว้เถอะค่ะ
เก็บไว้เถอะค่ะ
ผมผมไม่ได้มองว่าตึงหรือไม่ตึงนะครับ แต่ว่าคำพูดที่ใช้อะครับ มันดูไม่ให้เกียรติกันนะครับ
ใช่ครับใช่
คือถ้าไม่รับปฏิเสธด้วยคำพูดที่มันดีกว่านี้ครับ มันได้ครับ แต่ว่าคำตอบที่ได้ผมไม่
อ่า
happy ครับแล้วก็เสียงดังมากด้วย
เริ่มจากการตอนประมูลรถเลยค่ะ เพราะว่ามีการประมูลรถเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แล้วก็มีรถคันหนึ่งเนี่ย ออควีนได้ประกาศไปว่าจะ bet สามสามร้อยล้านค่ะ และหลังจากนั้นทางกาเซียสก็เดินมาแล้วก็ถามกู้เงิน สี่สิบ ล้านกับทางออควีนค่ะ แล้วออควีนก็เลยตอบไปว่าเออให้เก็บไว้เก็บไว้ดีกว่าค่ะ แล้วเขาก็เลยเดินกลับไปแล้วก็บอกว่าพูดจาไม่ดีเลย แล้วก็พูดจาไม่น่าฟัง
คือคุณควร whisper หรือว่าอะไรสักหน่อยอะครับคือน้องผมก็ให้เกียรติคุณโดยการที่แบบว่าเออก็มันน่าจะไม่ได้ไปพูดดังนะเพราะว่าผมไม่ได้ยินอะแต่สิ่งที่คุณตอบกลับมาผมว่ามันมันไม่ใช่อะ
ให้เกียรติด้วยการบอกว่าให้ยืม สี่สิบ ล้าน
ใช่เหรอ
อย่าง
ใช้
ครับคำ
นั้นเหรอคะ
คำว่ากู้ครับใช้คำว่ากู้นะไม่ได้ให้ยืมนะครับ
พูดนี่เหรอครับ
ก็นั่นแหละค่ะ แต่จำนวนเงินแล้วก็บริบทไม่ได้มันไม่ได้ดูว่าให้เกียรติเลยนะคะ
และไอ้คำไอ้คำว่าเก็บเก็บสี่สิบล้านเหรอครับเก็บไว้เก็บเก็บไว้เถอะนี่คือยังไงครับ
ใช่ค่ะ เก็บไว้เถอะค่ะ ก็คือให้เก็บไปเถอะค่ะ
โอเคครับก็ตามนั้นนะครับ
แต่ครับเดี๋ยวเก็บไว้ใช้กับออฟฟิศนั่นแหละ
นั่นแหละครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เก็บไว้ใช้กันนะครับ
ถ้าคุณไม่โอเคกับคำพูดที่เราพูดอะเราก็ไม่โอเคกับคำพูดที่คุณพูดเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรครับไม่โอเคก็ไม่โอเคครับ
ซึ่งจากเหตุการณ์นี้นะคะกาเซียสเลยตัดสินใจค่ะจะขอ test เก้าอี้ก่อนเวลากำหนดค่ะทำให้เกิดเรื่องราว story ระหว่างกาเซียสแล้วก็ออควีนขึ้นนะคะสำหรับเรื่องราวของคู่นี้บอกเลยว่ากำลังเดือดๆค่ะกดติดตามไปเลยนะเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ฟังค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ